สวัสดีค่ะ จะพาทุกคนมาทำอ่า ผสมแป้ง จะทอดอ่าหนังไก่ค่ะทุกคนค่ะ อ่าแป้งก็จะเป็นแป้งข้าวเจ้าค่ะเอาใส่แป้งข้าวเจ้ากับอ่าหนังไก่ที่เราเตรียมเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่าก็จะใส่แป้งข้าวเจ้าไปประมาณอ่า หนึ่งถ้วยตวง ค่ะ แล้วก็ จะเติมน้ำลงไปค่ะทุกคนค่ะ มาทำพร้อมๆกันค่ะ ค่ะทุกคนคะแป้งของเราแป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเจ้าเป็นแป้งอ่าของไทยนะคะ แป้งใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปค่ะ แล้วก็ อันนี้จะเป็น อ่า แป้ง ข้าวเจ้าของเกาหลีค่ะ เพราะว่าแป้งไทยของเรามีปริมาณไม่เยอะค่ะ แล้วก็ใส่ น้ำลงไปค่ะ น้ำค่อยๆเติมนะคะทุกคนค่ะ ค่ะแป้งก็ต้องกวนให้ละลายนะคะทุกคนค่ะ เพราะว่าเราจะ นำไปทอดค่ะ ผสมแป้งลงไปนิดนึงนะคะ จะทำให้หนังไก่ กรอบ นานค่ะ ประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะ ละลายแป้งเรียบร้อยแล้วประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะเอาหนังไก่ของเรา ลงไปคลุกเคล้าเลยค่ะ คลุกเคล้าหมัก ตั้งเตาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะนำลงไปทอดค่ะ แล้วก็ใส่เกลือลงไป นิดนึงนะคะทุกคนค่ะ ใส่เกลือลงไป จะถ้าจะใส่ ผงนัวอะเพิ่มเติมนะคะพริกไทยอ่าก็แล้วแต่เพิ่มเติมค่ะ เนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนค่ะ อันนี้หนังไก่อ่าหมักเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นการเทสอ่าความร้อนของน้ำมันค่ะ โอเค อ่า ค่อยๆ หย่อนลงไปเลยค่ะ ทอดไก่ ทอดอะไรก็ต้องใช้เวลาค่ะทุกคนค่ะ อันนี้เป็นใบเตยของเรานะคะ ใส่ใบเตยลงไปหรือว่าใบมะกรูดลงไปทำให้อ่าหนังไก่ของเราหอมเพิ่มขึ้นค่ะ ทอดไป แล้วก็ไปทำอย่างอื่นรอค่ะ ใครชอบกินหนังไก่ทอดยกมือขึ้นหอมๆเลยค่ะทุกคน ยังไม่กรอบก็มีกลิ่นหอมแล้วนะคะ ทอดไปเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอทอดหนังไก่ต่อก่อนนะคะ ถ้าออกมาหน้าตาเป็นแบบไหนจะ ให้ดูในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ